ไปต่อกันที่งานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ล่าสุดนะครับของพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือหุ่นของเลดี้กาก้านักร้องและผู้นำแฟชั่นที่มีเอกลักษณ์การแต่งตัวไม่เหมือนใคร งานนี้นะครับมีคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยมาร่วมสร้างสีสันด้วยครับ
เปิดตัวไปแล้วค่ะสำหรับหุ่นขี้ผึ้งตัวใหม่ของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซกรุงเทพซึ่งครั้งนี้ได้เรียกความสนใจจากแฟนๆที่เป็นวัยรุ่น โดยการนำเลดี้กาก้ามาให้คนไทยได้สัมผัสและถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งเลดี้กาก้าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงและดังมากๆสำหรับทศวรรษนี้เลยก็ว่าได้ โดยเธอเป็นเสมือนตัวแม่ของวงการแฟชั่นที่นำเทรนด์การแต่งกายที่หลุดแหกแหวกแนวการแต่งกายไม่เหมือนใคร จนเป็นต้นแบบไอดอลของวัยรุ่นไปโดยปริยาย ซึ่งหุ่นขี้ผึ้งเลดี้กาก้าตัวนี้นับได้ว่าเป็นตัวที่ 9 แล้วของพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ และด้วยความพิเศษในครั้งนี้นอกจากจะมีการประกวดกิจกรรมมอบรางวัลให้แก่ภาพถ่าย และแต่งตัวได้เหมือนเลดี้กาก้ามากที่สุดแล้ว ยังได้พบกับโชว์พิเศษจากสาวอารมณ์ดีที่ฮอตที่สุดของประเทศไทย อย่างตุ๊กกี้ชิงร้อย ที่แต่งตัวมาเลียนแบบเลดี้กาก้าชนิดที่เรียกได้ว่าหน้าเสื้อผมเป๊ะสุดๆค่ะ แถมยังโชว์ลีลาสเต็ปแดนได้ถอดแบบเลดี้กาก้ามาเหมือนเปี๊ยบอีกด้วย โดยงานนี้เจ้าตัวยังแอบทิ้งท้ายติดตลกด้วยว่าอยากให้มาดามทุสโซปั้นหุ่นขี้ผึ้งของตุ๊กกี้บ้างรับรองปั้นไม่ยากหรอกค่ะ
วันนี้เป็นเลดี้กาเมืองไทยไหมหนูต้องขอบคุณมาดามทุสโซด้วยแล้วก็มิสเตอร์พอนะคะที่เชิญตุ๊กกี้มาเมื่อคืนหนูนอนตี 3นะคะซ้อมเต้นเกือบตายเลยค่ะก็สู้ตายมากค่ะก็เลดี้กาเป็นหนึ่งคนที่หนู ถือว่าเป็นไอดอลหนูมากทุกอย่างในการแต่งตัวว่าเราเป็นคนเบาไม่ได้เราเป็นคนเยอะเขาว่าเพราะหน้าเราพ่ายทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเข้าสู้ก็วันนี้ถือว่าดีใจกับมาดามทุสโซแล้วก็ดีใจกับแฟนคลับเลดี้กาทุกท่านด้วยค่ะชุดวันนี้จะบอกว่าชุดวันนี้ตัดเสร็จตอนตี 4:30นะคะเป็นชุดคอนเสิร์ตล่าสุดไลฟ์คอนเสิร์ตของเลดี้กาก้าที่สิงคโปร์นะคะหนูก็แกะเต็มที่เลยค่ะตี 4:30ก็ได้ใส่นี่แหละค่ะ เลดี้ ไม่ใช่ว่าจะเรียกกาก้าอันนี้คือตุ๊กกี้เลดี้ตุ๊กกี้ที่นี่มันก็กล้าค่ะ <laughs> หนูก็บอกตั้งแต่เริ่มงานแล้วนะคะว่าหน้าหนูปั้นไม่ยากแล้วก็ใช้วัสดุน้อยมากน้อยชิ้นนะคะก็ขอสักเสี้ยวหนึ่งนะคะให้หนูตั้งโชว์เหมือนกับกาก้าบ้างก็ยังดีค่ะหรือว่าจะให้หนูออกทุนทรัพย์ในการซื้อปูนซื้ออะไรหนูก็ยอมค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูมีหุ่นกับมาดามทุสโต้นะคะหนูจะใส่ชุดที่สื่อถึงความเป็นอีสานให้มากที่สุดเลยค่ะ ซิ่นผ้าไหมแพรวาเนี่ย อะไรคะท่านี่คือพูดง่ายๆหนูจะถือไหแล้วก็ทำมือจกปลาขึ้นมาแล้วก็ยิ้มเหมือนภูมิใจในความเป็นอีสานค่ะ
เหมือนคนจริงๆซะจนขนลุกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะมีหุ่นเป็นของตนเองบ้าง ทางมาดามทุสโซก็บอกว่าสนนราคาเบาๆแค่ตัวละ 8 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้ทางทีมงานยังได้แอบกระซิบบอกมาว่า เร็วๆนี้สาวกบอยแบนด์เกาหลีเตรียมกรี๊ดกันได้เลยค่ะ เพราะหุ่นตัวต่อไปของมาดามทุสโซนั่นก็คือหนุ่มนิชคุณแห่งวง 2PM ของเรานั่นเอง งานนี้เตรียมเคาะกระปุกรอซื้อบัตรเข้าชมกันได้เลยเลยค่ะ